นี่เป็นกล้วยหอมแฝดมาฮอยที่ปลูกไว้ในสวนข้างบ้านของนางอ้อยทิพย์ชมชัย เกษตรกรชาวบ้านศรีสง่าตำบลช่องสามหมออำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิที่กำลังให้ผลผลิตออกหน่อออกเครือแฝดสองแฝดสามในต้นเดียวกันโดยนางอ้อยทิพย์ชาวบ้านอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิได้กล่าวว่าตนได้หน่อพันธุ์กล้วยหอมแฝดมาฮอยมาจากลูกสาวที่ซื้อมาให้ทดลองปลูกและตนก็ติดตามทางสื่อออนไลน์เห็นว่ากล้วยหอมแฝดมาฮอยสามารถที่จะออกเครือให้ผลผลิตได้พร้อมกันหลายๆเครือในต้นเดียวกันจึงได้นำมาทดลองปลูกไว้ในสวนที่อยู่ข้างบ้านใช้เวลาประมาณหกเดือนกล้วยหอมแฝดมาฮอยก็เริ่มแทงหน่อขึ้นมาจากนั้นก็เริ่มออกเครือปรากฏว่าออกเครือเดียวตนจึงลองเอาหน่อพันธุ์ไปขยายปลูกเพิ่มปรากฏว่าในชุดที่ปลูกเพิ่มใหม่นี้กล้วยหอมแฝดมาฮอยสามารถออกหน่อออกเครือแฝดสองแฝดสามตนก็รู้สึกดีใจมากเพราะลุ้นอยู่เหมือนกันว่าหน่อพันธุ์ที่ลูกสาวซื้อมาให้เป็นกล้วยหอมแฝดมาฮอยของแท้หรือไม่และมาถึงตอนนี้จึงมั่นใจได้ว่าหน่อพันธุ์ที่ได้มาเป็นหอมแฝดมาฮอยซึ่งตอนนี้ตนได้นำหน่อพันธุ์ไปปลูกขยายเพิ่มเติมรวมกว่าสิบหลุมแล้วและตั้งใจจะปลูกขยายเพิ่มขึ้นอีกเนื่องจากผลของกล้วยหอมแฝดมาฮอยก็มีรสชาติอร่อยหอมหวานและที่สำคัญมีผู้ให้ความสนใจหน่อพันธุ์เป็นจำนวนมากตนจึงตั้งใจจะปลูกขยายเพิ่มจำนวนมากขึ้นเพื่อขายหน่อพันธุ์ของกล้วยหอมแฝดมาฮอยซึ่งน่าจะสร้างรายได้เสริมที่ดีให้กับครอบครัวได้อีกทางหนึ่งครับ
ลูกสาวสั่งมาให้จ้ะ
อ๋อสั่งมาให้เอาอ๋อปลูกจักหน่อครับเริ่มแรก
เอามาปลูกหน่อเดียวจ้ะ
อ๋อหน่อเดียว
หน่อเดียวแปดร้อย
เพราะมันแพงเนาะก็เลยซื้อมาหน่อเดียว
จ้ะ เอาพอได้แนวจ้ะ
อืม อ๋อพอได้แนวปลูกปลูกนี่ปลูกอยู่หน้าบ้านบ่ครับที่ไหนผมผมเห็น
จ้ะ ปลูกอยู่หน้าบ้านจ้ะ
อ๋อหน้าบ้าน
จ้ะ
นะครับเป็นยังไงครับโดนแล้วบ่ครับปลูก
ได้ปีกว่าๆนี่ล่ะจ้ะ
ปีกว่าๆโอ้ครับครับครับปลูกตอนนี้เอาเพราะว่าผมเห็นหลายต้นตอนนี้จักหลุมจักต้นแล้วครับจากหน่อเดียว
ได้สี่ต้นห้าต้นแล้วจ้ะ
ห้าต้น
จ้ะ
ห้าต้นนี่ต้นใหญ่เห็นบ่ครับ
จ้ะ ต้นใหญ่กำลังออกหน่อ
แล้วเรา แล้วเราเราเราต้นน้อยๆนี่อีกหลายบ่
ต้นน้อยน้อยนี่มีอยู่สี่ห้าต้นคือกันจ้ะ
อ๋อล้มแล้วสิบกว่าต้นแล้วอ๋อสิบกว่าหลุมแล้ววันเถาะอ๋อครับครับอ่าปลูกยากบ่ครับวิธีการเฮ็ดจังไดครับเอาได้หน่อมาแล้วครับ
ที่ขยาย ที่ขยายน่ะจ้ะจ้ะ บ่ยากดอกจ้ะ ก็ขุดหลุมแล้วก็ปลูกโลดแหล้ว
ขุดหลุมปลูกโลดเลย
จ้ะ
เอา
ก็มีฝุ่นมีหยังก็ใส่ยามมันนั่นก็
บ่ ใส่ห้องห้องห้องหลุมนี่บ่ครับ
บ่ บ่ได้รอง ก็พอมันงามมันติดแล้วก็ใส่ฝุ่นขี้หมูขี้วัวนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อ อ๋อขุดหลุมแล้วก็เอาหน่อลงเลย
จ้ะ
อ๋อลึกลึกปานใดครับจักจักเส้น
บ่เลิกดอก
บ่ลึก
จ้ะ
เอาทำจักฝ่ามือนี่แหล้วเนาะ
จ้ะ
อ๋อแล้วก็เอาดินกลบแล้วก็เอาฝุ่นใส่เลย
จ้ะ
อืมครับรดน้ำดูบ่ครับ
ก็ดูแต่ดินมันแห้งบ่แห้งก็รดจ้ะ
ครับครับแล้วก็แล้วเราเราเครือนี่มันให้หน่วยหน่วยดกหน่วยดีบ่ครับ
ให้หน่วย
ตอนแรก
ดกดีจ้ะ หน่วยดีจ้ะแล้วก็หวานแซ่บกินแซ่บพร้อมจ้ะ
ๆอืมหน่วยงาม แซ่บเลยเนาะ อ๋อครับครับครับเอ้าไอไอไอที่ออกเป็นไอ เครือ ออกสองสามเนี่ยเอาอ่าสองสามนี่ในต้นเดียวเนี่ยครับทั้งต้นสองต้นสามก็มีผมเหลียวเบิ่งอยู่เนี่ย
จ้ะ
นะครับ
เนาะ
โดนบันไดเขาจังไห้ลักษณะนี่ครับเป็นเป็นรุ่นใดฮะรุ่นรุ่นแม่เขาหรือว่ารุ่นลูก
รุ่นลูกจ้ะ
อ๋อรุ่นลูก
รุ่นลูกก็สิมา มามีออกหน่อแฝดจ้ะ
อ๋อลูกลูกนอแฝด
จ้ะ
นั่นก็แสดงว่าปลูกไอ้นอแรกนี่ปีแรกเนี่ยยังยังเบิ่งบ่ออก
จ้ะ
อ๋อรุ่นลูกเพราะลูกเพราะลูกของนอ
พอพอออกลูกมาก็มามีหน่อแฝด แล้วก็สิได้เครือแฝด
อืม อ๋อแสดงว่านอที่เกิดจากต้นแม่แล้วไปปลูกไหม
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
พอปลูกแล้วเขาออกมาบัดนี้เป็นเครือแฝดนอแฝดเลยบัดนี้
จ้ะ
ปีที่สองปลูกลูกแรกเลยบ่ลูกรุ่นแรกเลย
จ้ะ ลูกรุ่นแรก
คือหมันเนี่ยโอ้
<laughs>
ครับครับแสดงว่าตอนนี้สิบสิบก็หลุม
จ้ะ
อืมครับครับ ครับครับเอ้าแล้วจังไหนครับมีมีคนมามามาเห็นเขาเจ้าว่าจังไหนเขาเจ้าบ่มาขอซื้อติ
อืม เพิ่นก็ถาม ถามซื้ออยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้นี่ <chuckles> บ่ทันได้ว่าขาย
<laughs> เออแต่ว่าตอนนี้
แต่ว่าต่อไปก็สิขายคือเก่าล่ะจ้ะ
เออเพราะมันสิบกว่าหลุมแล้วแม่เพราะเดี๋ยวก็ต้องขยายอีกมันมันก็สิเป็นที่สิบห้าสิบหลุมต่อบัดเนี่ย
จ้ะ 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 <chuckles>
อ๋อครับก็สิได้ขายต่อบัดเนี่ย
จ้ะ
อ๋อครับครับก็แสดงว่าอีกบ่กี่เดือนก็สิเริ่มขาย
จ้ะ
เพราะว่าแต่ละหลุม
สนใจก็ทักมาก็ได้อยู่จ้ะ <chuckles> จ้ะเพราะว่ามันพร้อมแล้วจ้ะ
อ๋อได้เยอะว่าตอนนี้เพราะว่าเพราะว่านอเริ่มหลายแล้ว อ๋อตอนนี้พร้อมแล้วเพราะว่ามีสิบกว่าหลุมแล้ว
จ้ะ จ้ะ
อ่าแล้วก็เขาเห็นแล้วมั่นใจแล้วเพราะว่าที่เขาที่
จ้ะมั่นใจว่ามันเป็นของแท้แล้วซั้นน่ะจ้ะ
มันเป็นของแท้แล้วนะครับเพราะว่ามันมีทั้งผมเราเห็นมันมีทั้งสามเครือ
จ้ะ
สามเครือแล้วก็มีทั้งสองเครือ
จ้ะ
มีทั้งสองนออ่าอยู่ในต้นเดียว
จ้ะหน่อแฝด
อ่าสองเครือนี่เออนอแฝดแฝดสามก็มีแฝดสองก็มี
จ้ะ จ้ะ
อืมครับรู้สึกไงครับหลังจากที่เห็นผลงานกล้วยหอมแฝดที่เขาปลูก
ก็ พอใจอยู่จ้ะ <chuckles> ดีใจอยู่
<laughs>
ย้านว่า อั่น ถูกต้มคือกัน <chuckles> บัดนี้บ่ต้มแล้วซั้นดอก
เออครับบัดนี้สิขยายก็กะว่าอ่าลางเทื่ออาจสิมีรายได้เสริมเข้ามาเนาะ
จ้ะ
ครับครับครับขายขายหน่วยขายหยังบ่ครับนี่ หรือว่าเอาไปกิน
ก็ เอาไว้กินจ้ะ ก็เวลาพี่น้องมาหาจั่งซี้ก็เอาไว้กิน แต่มันบ่ทันได้ นั่น
อื
<chuckles>
มเดี๋ยวจังหน่อยมันหลายก็ยังว่ากันเนาะตอนนี้ไปกินก่อน
จ้ะ ก็มีแต่พี่น้องมาหาจั่งซี้ก็ตัดให้เพิ่นไป พี่น้องมาแต่โคราชก็ตัดให้เพิ่นไปเป็นเครือ
อ๋อ
ยกเครือไปจั่งซี้
ครับ ครับผมเหลียวเบิ่งหน่วยหน่วยใหญ่คือกล้วยหอมธรรมดาเลยเด้เนาะ
จ้ะ
เออคือ
อั่น ปีแรกของแม่น่ะ หน่วยบักเพี้ย คือ อั่น
หอมทองเลย
กล้วยหอมทองเลย
อ๋อ
จ้ะ
ครับครับพอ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 ออกพอออกเครือแฝดเนี่ยออกหน่วยแฝดเนี่ยมันมันมันลักษณะหน่วยมันน้อยลงบ่
จ้ะ หน่วยมัน หน่วยมัน หน่วยมันสิป้อมลงอยู่หน่อยหนึ่งอยู่
อ๋อแต่ว่าก็ใหญ่คือเก่า
จ้ะแต่ก็ใหญ่คือเก่า
เออครับแซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า รสชาติคือเก่าล่ะ
เออครับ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 ได้ได้หลายบ่ครับได้ได้หลายหวีบ่เครือหนึ่ง
ได้เก้าหวี
เก้าหวี
ของแม่มันเดะเนี่ย
ของแม่นได้เก้าหวี
จ้ะ
อ๋อครับแต่ว่าแต่ว่ากระถาเบิ่งมันสิหลายกว่านี้ดอกผมเหลียวเบิ่งน่ะ
เครือหนึ่งอะ จ้ะ
เออ
<chuckles>
ต้องเบิ่งเรื่อยๆต้องเบิ่งเรื่อยๆเพราะเขาเขาเพิ่งเฮ็ดเป็นรุ่นแรกเนาะ
จ้ะ
อ่าเพราะว่ามันมันเพิ่งออกมารุ่นแรกกล้วยผลผลิตเพิ่นนะครับเอ้าเพื่อพี่น้องสนใจครับ
จ้ะ
อยากมาแลกเปลี่ยนจังหน่อยนะ คือปลูกได้งามแต่คือได้ออกแฝดออกแฝดสองแฝดสามอ่าสำหรับกล้วยมาห้อยเนี่ยครับครับครับเพิ่นสิอ่าสอบถามจังไดหรือหาเพิ่นอยากได้นอไป
จ้ะ
ไอ้แบ่งหนอไปปลูกจักหน่อยแหน่จักหนอสองหนอจังซี่ไหมครับ
จ้ะก็
อ่า
ทักก็โทรมาจ้ะศูนย์เก้าแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าห้าหนึ่งของเดชาฟาร์มอะจ้ะ
เดชาฟาร์มเนาะอยู่อยู่บ้านไหนครับนี่
จ้ะ ก็ บ้านศรีสง่าจ้ะแก่งค้อชัยภูมิจ้ะ
อ่า ครับ
ทักเพจมาได้เลยจ้ะเดชาฟาร์มจ้ะ
ครับ เพจนี้ก็เดชาฟาร์มอ่าชื่อเพจ
จ้ะ
Facebook เฮา
จ้ะ
ครับครับทักมาได้เลยเนาะเพราะมีหลายอย่างนอกจากกล้วยหอมแฝดมาฮอยยังมีอีกหลายอย่าง
จ้ะ จ้ะมีหลายอย่างจ้ะ
ครับครับ ครับครับอ่าขอบคุณได้หลายครับ
จ้ะ